ครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ไก่โรด ไก่โรดแดงนะครับ เป็นแม่พันธุ์30กว่าตัว30กว่าตัว ก็เป็นแม่พันธุ์ ฝั่งโน้นเป็นแม่พันธุ์ ไฮบริด ว่าจะไม่ขยายนะครับ จะไม่ขยายพันธุ์นี้เอา ไก่โรด เนื่องจากพันธุ์ ไข่มันใหญ่ ใหญ่กว่า ตอนนี้กำลังกินหญ้านะครับ นี่กำลังกินหญ้าบด หญ้าสับ อาหารเสริม อาหารเสริมไก่ครับ ชอบกินหญ้าสับ มาดู ไก่ไข่ครับไก่ไข่ ดูจะไข่จะแม่ไข่ นี่ กำลังวางไข่ให้เราเลยฟองนี้หนึ่งฟองแล้ว หลัง9 โมงเริ่มไข่แล้ว ดูไปดูไปดูไปดู ตะเวน นี่อีกแม่หนึ่งตัวนี้อีกแม่หนึ่ง กินหญ้าไปก่อนกินหญ้าโปรตีนเสริม ก็ให้อาหารนิดนึงนะครับ ไม่ได้ให้เยอะ แล้วเปิดไฟให้ช่วงนี้อากาศครึ้มๆ มองไม่ค่อยเห็น โอเค